ความรักและกำลังใจ Love and Compassion in a Coffee Shop ฉันคือคุณแม่ลูกสาม ซึ่งมีลูกอายุ 14 12 และ 3 ขวบ และฉันก็เพิ่งจบการศึกษาในระดับวิทยาลัย หลักสูตรสุดท้ายที่ฉันเรียนก็คือวิชาสังคมจิตวิทยา ก่อนจะจบการศึกษานั้น นักศึกษาทุกคนได้รับมอบหมายให้ทำรายงานชิ้นสุดท้ายภายใต้หัวข้อ การยิ้ม สิ่งที่นักศึกษาทุกคนต้องทำก็คือ การออกไปนอกสถานที่และยิ้มให้กับคน3คน จากนั้นก็บันทึกพฤติกรรมของพวกเขาเหล่านั้นมา โดยส่วนตัวแล้ว ฉันเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และชอบทักทายพูดคุยกับผู้คนเสมอ เพราะฉะนั้นรายงานชิ้นนี้คงไม่ยากเกินไปสำหรับฉัน ในเช้าวันต่อมา ฉันก็พาสามีและลูกชายคนเล็กของฉันไปทำรายงานที่ร้าน McDonald ซึ่งฉันคิดว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ครอบครัวของเราจะได้มีเวลาอยู่ร่วมกัน ในระหว่างที่ลูกค้าภายในร้านรวมทั้งสามีและฉันกำลังยืนรอคิวอยู่นั้น ก็ได้กลิ่นเหม็นสกปรกโชยมาทำให้ทุกคนต่างพากันรังเกียจและไม่ยืนรอคิวต่อ แต่ฉันก็ยังคงยืนต่อคิวอยู่ ซึ่งฉันก็รู้สึกใจไม่ดีอยู่เหมือนกัน และเมื่อฉันมองหันหลังกลับไป ฉันก็มองเห็นชายยากจนที่มีเนื้อตัวสกปรก2คน ยืนอยู่ข้างหลังฉัน เมื่อฉันมองไปที่พวกเขา ชายคนหนึ่งก็กลับส่งยิ้มมาให้ฉันด้วยในตาที่บ่งบอกถึงความจริงใจ และความเป็นมิตรอย่างยิ่ง อีกทั้งเขายังกล่าวทักทายกับฉันอีกด้วย ส่วนชายอีกคนนั้นดูเหมือนเขาเป็นคนที่มีสติฟั่นเฟือน และชายคนที่ยิ้มให้แก่ฉันก็คือคนที่คอยดูแลเพื่อนของเขา ฉันรู้สึกสงสารพวกเขาจนแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อถึงคิวที่ต้องซื้ออาหาร เขาก็ซื้อเพียงแต่กาแฟเท่านั้น สาเหตุก็เพราะเขามีเงินไม่พอ ซึ่งจากสิ่งนั้นทำให้ฉันคิดว่าพวกเขาควรได้รับประทานอาหารสักหน่อย จะได้ทำให้พวกเขารู้สึกอุ่นขึ้น ดังนั้นเมื่อถึงคิวสั่งอาหารของฉัน ฉันก็สั่งอาหารเช้าเพิ่มเป็น2ชุด จากนั้นฉันก็เดินไปหาที่โต๊ะของชาย2คนนั้น ฉันนำอาหารเช้าไปให้เขา และสัมผัสมือที่แสนเย็นของเขา เขาจ้องมองมาที่ฉัน ในตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตากับความรู้สึกซาบซึ้ง ก่อนที่เขาจะกล่าวคำขอบคุณกับฉัน แต่ฉันก็บอกกับเขาไปว่า ฉันไม่ได้ทำสิ่งนั้นหรอก พระเจ้าประทานพรให้ฉันส่งความรักและกำลังใจถึงคุณต่างหาก ฉันเริ่มน้ำตาคลอและก็เดินจากไป เมื่อไปถึงที่โต๊ะของฉัน สามีก็ส่งยิ้มให้กับฉัน และบอกกับฉันว่าที่รักคุณคือสิ่งที่พระเจ้าประทานพรมาให้กับผม เพื่อให้ความรักและกำลังใจแก่ผม เราทั้งสองคนต่างกุมมือกันชั่วขณะ และต่างก็เข้าใจกันดีถึงความรู้สึกของการมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่เราทั้งสองได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในส่วนที่เราสามารถช่วยได้ และวันนั้นก็เป็นวันที่พระเจ้าประทานพรความรักที่บริสุทธิ์ให้กับชีวิตของฉันจริงๆ ช่วงเย็นฉันก็เข้าไปเรียนที่วิทยาลัยตามปกติ และส่งรายงานหัวข้อการยิ้มให้กับอาจารย์ เมื่ออาจารย์ได้อ่านรายงานของฉัน ท่านก็ถามฉันว่า ท่านจะสามารถนำเรื่องราวเหล่านี้ไปบอกกับเพื่อนๆในชั้นเรียนได้หรือไม่ และฉันก็ตอบตกลงและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในระหว่างที่อาจารย์กำลังอ่านรายงานของฉันให้เพื่อนๆในห้องฟังอยู่นั้น ฉันรู้สึกคนเดียวในใจว่าเราทุกคนต่างก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า ดังนั้นเราจึงควรที่จะแบ่งปันความรักและกำลังใจเพื่อเยียวยาและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สำหรับตัวฉันนั้น ฉันได้สัมผัสความรู้สึกดีๆกับทุกคนรอบข้างภายในร้าน McDonald กับสามีและลูกชายกับอาจารย์และทุกคนในชั้นเรียนในคืนนั้น ฉันได้สำเร็จการศึกษาด้วยบทเรียนที่ช่างมีค่ามากมายมหาศาลจริงๆ สิ่งที่ได้จากเรื่องนี้ เรื่องราวนี้น่าประทับใจและซาบซึ้งมาก คุณแม่ลูกสามผู้เต็มไปด้วยความรักและเมตตาได้สอนเราว่าการยิ้มไม่ใช่แค่การแสดงออกทางสีหน้า แต่คือสะพานที่เชื่อมโยงหัวใจมนุษย์เข้าด้วยกัน การที่เธอเลือกมองข้ามความแตกต่างทางสังคม มอบความอบอุ่นผ่านอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆแก่ชายผู้ยากไร้ ไม่เพียงทำให้วันนั้นกลายเป็นวันที่ผู้ให้กับผู้รับต่างได้เรียนรู้คุณค่าของการเป็นมนุษย์ด้วยกัน แต่ยังส่งต่อพลังแห่งความดีงามไปถึงสามี ผู้คนรอบข้างและเพื่อนร่วมชั้นเรียนอีกด้วย เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าความเอื้ออาทรที่แท้จริงเกิดจากการเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน แม้ในสถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่เลือกถอยห่าง แต่การยื่นมือเข้าไปสัมผัสทั้งร่างกาย และจิตใจของผู้เดือดร้อนกลับกลายเป็นบทเรียนยิ่งใหญ่ที่สุดในห้องเรียนชีวิตที่ไม่เพียงช่วยเยียวยาผู้คน แต่ยังทำให้ใจของเราเองเติบโตอย่างงดงาม เหมือนดังคำว่า น้ำตาแห่งความซาบซึ้ง ของชายคนนั้นที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกว่า ตนยังมีค่าไม่ถูกลืมเลือน เนี่ยเป็นของขวัญล้ำค่าที่พระเจ้าประทานให้กับทุกฝ่าย ผ่านมือของคุณแม่คนนี้จริงๆ